แล้วก็เอาอีกอัน นี้นะคะ ป้าจันพับไม่ครึ่งเลย ยังไงเราปลายมันเราก็ตัดออก พับมาแล้วก็มา แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นแรกที่เราพับลงมานะคะ ต่อไปขึ้นมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเส้น3ที่5มาครั้งแรก มาทับ ล่างสุดเส้นล่างสุดก็ทิ้งอีกเส้นหนึ่งขึ้นสุดเอาลงไป ขึ้นมา สุดสอดเข้าไปในรูจะเป็นลักษณะเข้าไปรูเดิมแต่หาย เดิมให้มันผ่าน3เส้น ต่อ เท่าไหร่ ขึ้นอย่างนี้นะคะข้าม3เส้น พับลง พับลง1 2 3พับ แล้วก็ดึง ทะลุ2เส้นนะ ข้าม1เส้นนะคะ ข้าม1เส้น เสร็จแล้วค่ะ